ในปากน้องนะคะ มีฟันหายไป1ซี่ ปกติเราจะมีฟันหน้านะคะ ฟันกลางซี่ที่1ซี่ที่2ซี่ที่3นะคะ แต่ด้านซ้ายของน้องอ่ะซี่ที่1ไม่มีเลยค่ะ หมอต่ายเล่าเคส สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะเอาเคสน่าสนใจมาฝากนะคะ เป็นเคสของน้องแคทเธอรีนค่ะ
เคสนี้มีความน่าสนใจยังไงครับผมคุณหมอ
ค่ะเคสนี้นะคะ น้องมีปัญหาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ คุณแม่พามาพบคุณหมอจัดฟันเด็กนะคะ ตั้งแต่อายุ8ขวบค่ะ เพราะว่าน้องมีลักษณะของขากรรไกรล่างนะคะ ยาวแล้วนะคะ แล้วก็ฟันล่างนะคะ อยู่ด้านหน้าฟันบนเขาเรียกว่าฟันสบคล่อมนะคะ ก็คุณหมอฟันเด็กก็แนะนำว่าให้เริ่มจัดฟันได้เลยเพราะว่าจะได้ช่วยนะคะในการที่จะ สร้างแบบแผนการเจริญเติบโตของขากรรไกรได้นะคะ เพื่อไม่ให้ขากรรไกรล่างมันยื่นยาวมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือในปากน้องนะคะ มีฟันหายไป1ซี่ ปกติเราจะมีฟันหน้านะคะ ฟันกลางซี่ที่1ซี่ที่2ซี่ที่3นะคะ แต่ด้านซ้ายของน้องอ่ะซี่ที่1ไม่มีเลยค่ะ
น้องมีความกังวลปัญหาฟันด้านไหนครับถึงเข้ามาพบคุณหมอ
ค่ะก็มีผลต่อการใช้ชีวิตของน้องนะคะ เวลาน้องยิ้มน้องก็จะไม่มั่นใจค่ะ คุณแม่ก็กังวลว่าเวลาลูกยิ้มแล้วเนี่ยค่ะ ฟันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยพามาพบคุณหมอจัดฟันเด็กนะคะ จากผลเอ็กซเรย์ค่ะ เราก็พบว่า ฟันซี่ที่1นะคะ มีแต่ว่าฝังคุดอยู่บนด้านบนลึกมากนะคะแล้วไม่สามารถที่จะลงมาได้นะคะ เราก็เลยวางแผนกันนะคะ คุณหมอจัดฟันเด็กท่านแรกนะคะ ท่านก็ใช้วิธีการจัดฟันด้วยจัดฟันเหล็กนะคะ โดยปกตินะคะ ถ้าเราเจอเคสแบบนี้ก็จะมี2วิธี วิธีแรกก็คือ เราก็จะพยายามจัดฟันเปิดช่องว่างนะคะ แล้วก็ใช้วิธีทางศัลยกรรมนะคะ ดึงฟันที่คุดอยู่ลงมาในช่องว่างที่เราเตรียมไว้ค่ะ แต่ในเคสของน้องแคทเธอรีนนะคะ ฟันที่คุดอยู่ค่ะ คืออยู่ในตำแหน่งที่สูง แล้วก็ไม่พอยังกลับด้านอีกนะคะ แล้วรูปร่างก็ไม่โอเคค่ะ ก็เลยตัดสินใจกับผู้ปกครองว่าในเคสนี้เราจะต้องผ่าฟันคุดซี่ที่1ที่คุดอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะดึงลงมาได้ เราก็เลยวางแผนว่างั้นเราจะจัดฟันกันนะคะ ให้ฟันล่างเข้ากลับเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาฟันบนออกมา แล้วฟันซี่ที่หายไปเราจะทดแทนด้วยการใช้ฟันซี่ที่2นะคะ ปกติจะมี1 2 3 ใช่ไหมคะ ของน้องก็จะเริ่มต้นที่ 2 3 4 ค่ะ เราก็จะใช้ฟันที่2นะคะ มาอุดรูปร่างฟันค่ะ ให้เป็นธรรมชาติให้เหมือนกับฟันซี่ที่1นะคะ หลังจากที่เราเปิดช่องว่างให้ซี่ที่2นะคะ มีขนาดเท่ากับฟันซี่ที่1แล้วนะคะ เราก็เริ่มทำการรักษากันโดยใช้วิธีนั้นนะคะ แต่ทีนี้คุณแม่ก็กังวลว่าน้องมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเค หรือว่าไม่ชอบการจัดฟันเหล็กนะคะ ด้วยเหตุผลต่างๆนะคะ น้องก็บอกว่ามีทางเลือกใหม่ไหม คุณหมอต่ายก็เลยแนะนำว่างั้นน้องก็ เปลี่ยนการจัดฟันมาเป็นแบบจัดฟันใสนะคะ ซึ่งน้องก็โอเคชอบมากค่ะ คุณหมอก็ทำการรักษานะคะ พอ รักษาไปถึงชุดที่ 25 นะคะ เราก็ได้ช่องว่างที่โอเคนะคะ ที่จะ อุดฟันเปลี่ยนรูปร่างฟันซี่ที่ 2 ให้เป็นฟันซี่ที่ 1 แล้วเราก็เลยให้คุณหมอด้านทันตกรรมความงามนะคะ เป็นคนอุดให้ จะเห็นว่า อุดมาแล้วนะคะ ใกล้เคียงและสวยงามมากเลยค่ะ ก็ใกล้เคียงกับฟันซี่ที่ 1 เลย ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นซี่ที่ 2 จริงๆแล้วคือฟันซี่ที่ 2 แต่เราอุดนะคะ อุดเพิ่มเนื้อฟันเข้าไปด้วยวัสดุอุดคอมโพสิตค่ะ ก็จะเห็นว่าชุดที่ 25 นะคะ ฟันน้องมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ฟันล่างนะคะ ถูกเคลื่อนไปด้านหลังนะคะ เรียบร้อยแล้ว เวลาน้องยิ้มมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเราก็จะต้องจัดฟันต่อนะคะ เพราะว่าฟันข้างบนยังไม่ตรงเท่าไหร่ ก็น้องก็ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ค่ะ
หลังการรักษาตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ค่ะน้องนะคะ ตอนนี้ happy มากเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาเหมือนได้รอยยิ้มใหม่ขึ้นมานะคะ เขาไม่คิดว่าการที่มาพบคุณหมอแล้วคุณหมอแก้ปัญหาให้เขาแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขามั่นใจขึ้นมากนะคะ เพราะว่าตอนแรกผู้ปกครองก็กังวลนะคะว่าลูกเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เวลายิ้มออกมาเนี่ยมันก็จะมีแบบความไม่เป็นธรรมชาติ แต่ตอนนี้คุณหมอก็ปรับแก้ไขให้นะคะ ก็คือฟันน้องเวลายิ้มก็จะสวยเป็นธรรมชาติมากขึ้น ประเด็นสำคัญก็คือน้องไม่ต้องใส่ฟันปลอม เราใช้ฟันธรรมชาติของน้องนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็ oral scan ใหม่นะคะ ทำข้อมูลใหม่ก็เพื่อที่จะปรับนะคะ ให้การสบฟันดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่จัดฟันเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
หมออยากฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเคสประมาณน้องแคทเธอรีนบ้างไหมครับ
สำหรับการดูแลจัดฟันในวัยเด็กนะคะ ในบางเคสค่ะ ถ้ามีปัญหาที่ซับซ้อนหรือว่ามีปัญหาที่ฟันไม่ปกตินะคะ ผู้ปกครองควรจะพาลูกมาพบคุณหมอนะคะ ตั้งแต่ได้เลยตั้งแต่ 6 ขวบ 7 ขวบ 8 ขวบนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงวัยรุ่นนะคะ ซึ่งในบางเคสนะคะ ถ้าการรักษาเริ่มต้นได้ตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นการดีกับน้องนะคะ เพราะว่าเราสามารถแก้ไขได้ง่ายขึ้น แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที แต่ว่าในบางเคสค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องจัดตั้งแต่วัยเด็กๆนะคะ เราสามารถรอได้จนถึงวัยรุ่นนะคะ หรือแม้กระทั่งวัยทำงานก็ยังรอได้นะคะ แต่ว่าการที่จะรอหรือไม่รอแล้วจะเริ่มเคสเมื่อไหร่ ก็ยังอยากจะแนะนำให้ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าน้องๆที่มีปัญหามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็จะได้แนะนำนะคะ ว่าควรจะเริ่มต้นรักษาจัดฟันเมื่อไหร่ค่ะ